เชอรี่แหละอีกคันหนึ่ง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกอะไรอ่ะ
เคยกินอยู่
ไหน
ที่เป็น
แซ่บๆคุณโยมวันนี้ได้กิน
ไม่ใช่
ของนอก
ไม่ใช่เชอรี่เชอรี่คันหนึ่งเชอรี่เหลือง
ของนอกเนี่ย
ไม่ แต่สีเหลืองไม่เคยเห็นอะที่
อ๋อพี่นึกว่าไอ้โคงเคงนะ
ไม่ใช่
ไม่ที่มีไอ้ใยบางๆหุ้มอ่ะ
ที่เป็นของ
แซ่บๆคุณโยม
เออเออไม่ใช่
อาจารย์พระครู เอามา ลงจากเครื่องมาจากต่างประเทศมาฝากจ๋อคนเดียว นะกินแซ่บๆนะ
ลูกมันเหมือนนมเพลงอ่ะ
เรา
เออเออเออ
แต่ต้องเพลงสมัยเด็กๆเราเด็ก แล้วมันจะหวานน้องเพลงอ่ะ
เอาละเอาละดูเดินผ่านเดินผ่านแม่แม่ไม่สนใจเลย โอ้โห
ลีลาวันนี้แสดงให้แม่นิดดู
มาลีลาเยอะ
นานมาหากันทีไง
ใช่
มาหากัน
มันไม่ไกลไปแล้วไม่เอาแล้วหนึ่งห้าสี่แค่มองแล้วมองแล้วมองแล้วมอง
อ้าวลองดูซินี่นี่นี่ลูกอะไรนี่
เชอรี่ตามสัญญา
อ่ะดมดูสิดมก่อน อะไร
สาธุค่ะ
ตายอะไรอย่าไปจับ
เดี๋ยวยิ้มใส่
ยอดไปแล้วเดี๋ยวไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวสามโมงละ
กลัววางยา
มองก่อนมองก่อน
ดมก่อนดมก่อน
กลัววางยาเยอะ
ไหนรองเท้า
ไม่มีพิษอ้าวเอา
ตัวลูกเชอรี่อะไร
จะเอาหมดนะเนี่ยตา
แล้วจะเอาสมมติเอาลองวางที่วางสมมติลายอ่ะ
ยกให้เลยนะเจ้าพ่อ
ต้องบอกหวยนะ
เอาประเคน ประเคน
งงไอ้โลกอะไรวะ
ตาประเคน
โลกอีหยัง
เฮ้ย
โอ้ยชอบ
ง่วงเหรอ ทำหน้าทำตา อ้วนเอ้ย อ้วนเอ้ย
ได้ตั้งนาน
ไหน ว่าน ว่านนอนท่าอะไรวะนี่วะ วันหลับสบายสบาย
ก็น้องน้องบอกว่าพรุ่งนี้จะไปกายภาพ ให้แม่ตุ๊กตาตามไป
ปวดหลังแล้วเหรอ มันเป็นเหมือน
รู้จักเย็นเนาะ
เฮ้ย
ยังยังแม่เดี๋ยวแม่แม่โอ้ถ้าปิดตาเลย
โอ้ยขาปิดตา เฮ้ยอ๋อง่วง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 
กับ
อ้วนเอ้ย
นิดก็ยกเท้านะ
เหรอ
ตะกี้อ่ะ
เดี๋ยวนะแม่ทำภารกิจก่อนได้ได้แต่เดี๋ยวทำนี่ก่อน
ห่วงลูกก็ห่วง
<laughs>
แหมเดินเฉียด
เก่าสบายสบาย
ใครเรียกก็แหมฟอร์มเดินอะไร
กินแล้วกินกินกินเหลือง
โอ้ยน้ำตาสาด
ไปแล้วที่จะกลับ
จอสาธุหรือยัง
หลวงตาลูกลากลับแล้วมา
เอากลับแล้ว
ค่ะค่ะตากลับแล้วนะกรมกลับ
แม่นิดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวแม่นิดยังออกไม่ได้
ไปตามแล้ว
เจ้าครับเชอรี่อร่อยไหมครับ
แสดงว่าเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวนะ
เจ้าค่ะ นอกนั้นผูเที่ยวผูหมดเลย
ถ้าเที่ยวนี้รถก็จับได้แล้วนะไม่เอาตัวกลับแล้ว
อืมคอแข็งนะ
เชอรี่มันจะอยู่ตลอด
เห็นไหม หลวงพ่ออุตส่าห์เอามาให้ไม่มีคำเลยขอบคุณเลย
หอมลูกสิอ่ะ
หอมมือเลยมั้ย
ทำยังไงจะเก็บนี่ได้ขยะนี่ขอถัง
หอมไปหอมไปอย่าเพิ่งจะเพิ่ง
ถังถังดำอ่ะถังดำอ่ะ
น้องหญิงถ่ายใช่ไหม
น่า
โอ้ยอิจฉา
แน่นอนแค่นี้ก็ชื่นใจไปอีกสามปี
อีกสามปีเจอกัน
สามปีเจอกันนะจ๋อ แม่ต้องไปรับภาระแม่ต้องมีความรับผิดชอบถ้าแม่ถูกสองสี่เมื่อไหร่แล้วแม่จะมาอยู่เฝ้าเรือนเต็มเต็มเลย สองสี่แม่นะ
นี่ไม่ต้องได้เดี๋ยวเขาเขี่ยลงนี่
อันนี้อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยตีดินี่ก็ยังดี อ่านี่ก็ยังดี เอ๊ะแต่มันไม่มีหมัดอ่ะ
อ้าวก็มันมันสะอาดมันเป็นลิงเทวดา
ฮะ
มันเป็นพญาลิง
มันเป็นงงหงอคง
แดงๆนะ ปากนี้ไปเลย
หลับเหรอ
อะไรเชอรี่
เออ
ปากแดงอยู่เลย
น่าจะใช่เชอรี่แหละ
ใส่ใส่พานลืมกล่าวคำถวายเมื่อกี้ เห็นใส่พาน
หลวงตาหลวงตาเชื่อถือมา
หลวงตาได้กล่าวถวายยังเมื่อกี้ กล่าวถวายเราใส่พาน ได้ตั้งได้ตั้งหาแล้วถือพานถวายเชอรี่
แล้วเหรอ
ยกไปต่อมือต่อ
รูปได้นะคะแม่จับได้ค่ะ
จับได้
ใช่
ทำหน้าดราม่าได้เป็นไง
ต่อนิ้วก่อน
เขาจับได้
รูปรูปนิ้วค่ะ
เขาจับ
อย่างเงี้ยได้
โอ้
ขอจับหน่อยสุด
จับได้ไหม
เอฟ ซี ขอจับหน่อยลูก
พี่ถ่ายดิถ่ายรูปดิ จับจมูกได้ปะเนี่ย
ถือหมดเลยเนี่ย
เอาเอาผักแช่ตู้เย็น
โอ้ คันเหรอ
นี่มาจากอินเดียเนี่ย
จากอินเดีย
มา
คันหรือเปล่าคันหรือเปล่า
เหลือภาพเดียวสุดท้ายเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพฤษภาต่อไปรอรอบต่อไป
ดูแต่ไม่
อยู่
โอ้คันหัวอีก คันหัวเหรอคันหัวเหรอ มาเกาหัวให้เร็ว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 เอาหัวมาเอาหัวมา
เส้นเหลือนิ่งเส้นเหลือรวยเส้นเหลือปังเด้อผู้ขา
มันจะง่วงอะนะ <laughs> จะลำ
ตื่น
เพิ่งตื่นแล้ว ตื่นมาดู
ทำไมยังพี่ตุ๊กฟังภาษานี่ออก
ง่วงเหรอ
อ๋อ
กินขนมได้ป่ะเนี่ย กินถั่วดีกว่านะ
ในนี้เนี่ยสองคนนี่ล่ะ ฟังได้ไหม ได้เหรอ อ๋อเหรอ อ๋อ เหรอ
โอ้คนมาอะไรเล่าเพื่อนมา มันมาเล่า
ไอ้พวก
เออ เดี๋ยวอ่ะวันนี้ได้ปีสองอย่าผ่าน
เค็มเหรอ ไม่อร่อยเหรอ ไม่อร่อย
อยู่เข้ากลุ่มเดี๋ยวก็ฟังอ่อยนะ
มันไม่อร่อยหรือเปล่า
ใส่คอหรือไม่ก็ใส่ตรงรถ
อร่อยไหมน่ะ ไม่เอา เอาตัวนี้ดีกว่า
สวงเทวดา
เอาเด้อ
พี่ เอามันแกะยังไงเนี่ย มันเค็มเหรอ อันนี้คงกินแน่
ไม่กินนะ
ไม่กินแล้ว
กินแล้วโยมกินเยอะไง
ไม่เอาแล้ว
ต้องเอาไว้ให้ลูกเดนเป็นคนให้
อิ่มมั้ยเหรอ อิ่มมั้ยเหรอเนี่ยโอ้ เห็นในโทรศัพท์นะ อ้วนอ่ะ
ไอ้ที่ว่าโหลดนั่นน่ะอยู่ที่แกแล้วก็เนน
อ้วนอยู่เนอะ
เล่นมั้งแล้วมันหันไปนั่นน่ะมันบังคับบังคับจากโทรศัพท์
เป็นไร เป็นไรเหรอ จับได้ไหมนะ
ของเราเรายังไม่ได้โหลดไงเพราะว่าวันนั้นไม่ได้อยู่ แม็กอยู่ข้างในก็เลยไม่
มันต้องเข้าไปใน
น่าจะมีหลาย ๆ ตัวนะ
แสดงว่าเธอแก่แล้วจะว่าเราวัยรุ่น
จับไม่ได้จะกลับบ้านแล้ว
ที่จะเปิดแล้วก็หัน
เข้าเหรอ
อ่าเนนพระเนน
จ๋อดิ ลูดปืนอย่างจ๋อ
อร่อยไหมครับ ปากแดงๆ ปากแดงๆ จะไว้ใจได้กา อร่อยไหมโอ้ยพระอาจารย์เห็นดีใจเลยลูก แอะจินแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะเลยอ่ะ สาธุสาธุ สาธุ เห็นไหมหนูกินแล้วนะคะผม อ่ะหนูกินจะหมดพานแล้วครับผม ใช่ไหมลูก โอ้โห ดูปาก อาจารย์กินจะหมดพานแล้วครับผม เห็นไหมพระคุณเจ้าเอามาให้ใช่ไหมลูก เออเคี้ยวเม็ดเฮ้ยเคี้ยวเม็ดแต่ก็ขย้อนออก เคี้ยวเม็ด
เออเคี้ยวเม็ดแสดงว่าเม็ดมันต้องอร่อยอะ
เคี้ยวเม็ดเหมือนกับแบบ
ต้องขบให้แตกแล้วก็ลองชิมดูแล้วก็คายทิ้ง
โอ้ยลูก
เล่นของแท้
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับ
ลูกใหญ่นะ ลูกใหญ่
ตามา ตามาแต่เมืองนอก
โอ้ยเดินทางมา ยี่สิบ กว่าชั่วโมงใช่ไหมลูกจัดให้หนัก
เชอรี่มาให้จ๋อโดยตรง
ๆอร่อยไหมลูก
แต่ถ้าหนาวหนาวอ่ะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวมันก็เข้า
ลมไม่ผ่านฝนตกมันมุดเข้าข้างในก็รอดแม่ เราก็ต้องอธิบายอ่ะตามเขา
หยิบแมลง
ชอบมานั่งรับลมตรงหมอน
หยิบแมลง
สายๆอ่ะลมมันผ่าน
หยิบแมลงมันจมน้ำไปแล้วลูกลูกกินลูกกินเชอร์รี่ดีกว่าครับ
เฮ้ยทำไมอันไหน
หยิบแมลงแมลงจมน้
มือที่มือละโดนน้ำได้ที่ตัวละโดนน้ำไม่ได้ เป็นอย่างวะ
ำแต่สีเหลืองสีเหลืองน่าจะเปรี้ยวโอเคไหมครับลูก โอ้ เจอได้กินของนอกด้วยเหรอลูกปากก็แดง
ปากแดงๆกินเชอรี่
โอเค
เฮ้ยอ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ยอ้วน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 ว่าได้ยินเสียงพ่ออ่ะหืม ไม่เป็นไรลูก แต่ก็เหม็นขี้นะ อ้วน อ้วนไอ้อ้วน อ้วนนอนโอ้ยอ้วนนอนอ้วนหมดแรงแล้ววะฮะ อ่ะนั่งนี่มา โอ้ เดินแล้วไข่ก็ ห้อยด้วย อ๋อ ก็เหม็นขี้ด้วยเนี่ย อืม <laughs> เออ อ้วน อ้วนครับเอ้ยอ้วนนอนสบายสบาย
อาจารย์ซื้อไอ้เนี่ย ที่จูงมันได้ไหม ที่มันมีกรอบคอแล้ว
ไม่น่าได้ เพราะว่าเขาไม่เหมือนหมาแมวเนาะ
ที่ที่เป็นเสื้อกรอบข้างหลังนะมันเป็นหน้าแต่หน้าอก
อ้วนอ้วนนอนสบายเลยเว้ย อ้วนนอนสบายสบาย มีการกลัวลุกไม่ทัน <laughs> นั่งท่าไหนก็ลุกไม่ทันนะเขา
วันก่อนก็โดนงับแต่ว่าไม่ได้กระชาก
อ๋อ เหรอ
อย่านะมาไกลนะ
มาไกลนะ
ไกลนะลูก
เอออ้วนเอ้ย อ้วนคนนี้
คิดถึงนะเออแม่คิดถึงนะเนี่ยมาหาเนี่ย เปล่า มาไกลนะ